โอ้ยน้องพลอยคักแท้เลย
เดี๋ยวนะคะ แม่ไปจัดกระเป๋าให้คุณพ่ออยู่นะคะ
อ่า
โอเคไหมคะ เดี๋ยวก็ลงมาค่ะ
เบิ่งเปียง
โอเคเนาะ
โอ้ยเบิ่งหน้าตา
โอเคเนาะ
โอเค โอเค
อย่าร้องนะ
โอเค โอเคมามาเล่นมาเล่นนะคะ แม่เก็บเสื้อผ้าก่อนแม่เก็บเสื้อผ้าให้ป้าป๋า ให้พ่อก่อนนะคะ หนูเล่นอยู่ข้างล่างก่อน สวัสดีห้าร้อยแปดท่านค่ะ ใครจะขอดาวให้ยายนะ ใครจะขอดาวให้ยายคะ ขอดาวให้ยายหน่อย อ่า เอิญพอมีกำลังใจให้คุณยายหน่อย โอ้ ขอบคุณนะคะมาแล้วเต้าแฝดมาแล้ว เอาคุณพ่อลุงมาแล้ว
เอา เอาเอา
เอา
รถ
เอาเอาเอาผ้าไปเก็บให้บนรถให้พ่อหน่อย ไปไป
นี่แม่
เอาไม่ยังไง
เอาขึ้นรถ
อ่าเอาขึ้นรถนะ เออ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 เอาคนละตัวคนละตัว
เอาไปขึ้นรถนู่นนู่นนู่น นู่นนู่น
ไปไปไป ไปไปไป
ได้นอนอยู่เด้
อ่า ได้ย้อนนี่เด้โอ้ยลากไปหมด
ยกยกขึ้นสูง
โอ้บ่ได้หรอกพ่อเอ้ย ไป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  ไปดูสิรถคันไหน เออ รถเปื้อนหมดแล้ว พ่อไปหาย่าบ่ ไปไหมไปหาแม่แตนบ่หรือว่า
มือบอก
บ่มือนี่มือนี่มานี่เอ๊ะ
บ่แล้วไปงานเลย
บ่แม่สิฝากของไปให้ปูดองไปให้แล้วขันมันมืออื่น
มือมืออื่นจังสิไปก็ได้มือล้ำเลย
จ้ะ
เอาไปหอย เอาไปให้แม่เอา
มืออื่นจัง
ให้แม่
แตงให้
เอาน้องอ้อย
เอาสมงัวมาฝากอยู่พอเรียวสมงัวมาฝากแล้วเราอยาก
ให้แม่
โอ้ยจะมันจะมันจะมันจะ เอาไปให้แม่แม่คนไหนไปไปแม่นะคะ ไป ไหนแม่อยู่ไหนแม่ แม่เอ้ย เออ ไหนแม่เออ พ่อบอกว่ากุญแจแม่
ตาเย็น จอยพุ่นน่ะไปเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว สวยโอ้ยสวย แต่ว่าใส่บ่เป็น เปิ้น คนไหนน้องเพชรน้องพลอยคะพะนะเจ้าเบิ้งเอาค่ะ เจ้าเบิ้งเอาก่อนคันคอยใส่สุดจังซี่ล่ะก็บ่เฮ็ดผมนี่ก็สิจำบ่ได้ดอก เพราะว่าแต่งตัวเหมือนกันจะจำไม่ได้ จะแยกออกไม่ได้ <laughs> ดาวขอดาวหน่อย ขอดาวปากเบอร์เวอร์นะขอดาว
ดาวดาวไปไป
อืม
มามามา มา มามามา
โอ้นั่นหงอันห้อยวะเอาอันขึ้นชัยไหม มันแสบ โคตรไทยแม่ใส่สวยไป เอาเออ
เดี๋ยวมีว่าทาง
ต้มพะโล้ให้ ว่าสิต้มให้กินได้ยุ่งเทพพุ่นละซื้อมาไว้เอาบะเนียวหมูกลับมาตั้งเทพเลย <laughs> ต้มขอนแก่น อยากเข้ามาเข้ามาลูกมา เข้ามามีมีรถมันมีรถวิ่งไปวิ่งมาอันตราย เร็วๆมาเข้ามาบ้านเข้าบ้านเร็ว ยายจะปิดประตู นะ
มือ
โอ้ยปวดแขน โอ้ยปวดแขนมึงเนี่ย
ไปกวนน้องสิ
โอ้ย โอ้ สวัสดีค่ะ ค่ะ
บี้
ปี้ ปี้ปีลิลิน
วัด
อืม อืม แม่บ้านก็มีค่ะพี่น้องแม่บ้านก็มีมึงเจ้าเบิ้งเอา อ่า บ่นแม่บ้านโอ้ยหลอนบ่นอโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลอนบ่นอเนาะ อืม เอาอยู่ในตู้เด้ในตู้ใต้ตู้นะเอาไม่ยกแปแก้วประแดก หืม มื้อนี้ไม่ได้ไป วันนี้หยุดคุณแม่ก็หยุด แต่คุณพ่อจะไปหนองคาย คุณพ่อจะไปเล่นหนองคาย พรุ่งนี้ก็จะบรบือ แอะแอะนั่นเห็นไหมเปื้อนเลย โอ้ มาหาน้องจ้าว่าให้ตื่นคนนี้นั่น เด้ โอ้ ยังมาได้แล้ววะ โอเค มือเปื้อนเลยยายล้างให้มาเดี๋ยวยายล้างให้เร็วๆ เดี๋ยวยายล้างให้ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเปลี่ยนไปใส่ใหญ่
เดี๋ยวยายเอากล้องตั้งไว้นี่ก่อนนะ เจ้าอยู่นี่ก็นะ ไอ้มานั่งเป่าแต่ว่าหันในตื่นผมไอ้รู้ยายล้างให้ เห็นไหม เห็นไหมช้างชนกัน ช้างชนกันช้างชนกัน
อย่าดึง
อย่าดึงอย่าดึง อย่าดึงนะลูกนะอย่าดึงพี่นะ อ่า อย่าดึงพี่เดี๋ยวผมพี่เจ็บเนาะ มันเจ็บเนาะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ่า ว้าวสองพันสี่ สองพันสี่เจ็ดสิบเจ็ดท่านนะคะตอนนี้ มาลุ้นกันนะคะ ว่าใครคือน้องเพชรน้องพลอยเอา เอามึงเจ้าว่า ทรงผมกันเดียวกันหมดแต่หอยใส่สุดกับใต้คือกันมาเลย ทิพย์ คุยค่อย หนูชื่ออะไรคะ
แก้วแพ้ปะ
หนูหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร ไหนขอดาวให้ยายสิ
หัวดาว
ขอดาว ขอดาว มาแล้วเต้าแฝด เมื่อเช้าเห็นญาติแดนไปวัดอยู่นะคะ
ได้ได้ครับ
เพชรค่ะโอเค นี่คือแฟนพันธุ์แท้นะคะ หน้ากลมบึกคุณพลอย หน้ากลมๆอืมผม เว่าเป็นเด้อน้องเพชรสอบสามมือแล้วนี่ เว่าเป็นความ
จนไม่คิดหังเบา
อืมเพชรเพชรเบาๆแต่ว่าพ่อยเบา <laughs> no ไม่ ใครทำผิดเมื่อวานเนี่ยยายบอกให้ทำยังไงนะใครขอโทษนะ พี่พลอยอยู่กับพี่ลิลีนถูกต้องค่ะ เมื่อคืนนี้อยู่ไกลๆเพิ่นบ่มีผู้พาไปแม่เพิ่นบ่อยู่ <laughs> ยายพาย่าพาไปบ่เป็น น่ารักสวัสดี สวัสดีค่ะ แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ เป็นพลังใจให้ อืมอย่าอย่าเดี๋ยวโดนหัวกันลูกอย่าโยนอย่าโยน อย่าโยนนะคะอย่าโยนนะคะเดี๋ยวคุณหมอฉีดยานะคะ อ่า เอามาวัดไข้ให้ยายมาวัดไข้ให้ยาย โอ้โอ้มามาช้าช้ามาช้าช้าเออมาช้าช้าโอ้ยวัดไข้ให้ยายหน่อยคุณหมอมาแล้วมาแล้ว โอ้โห หมอยังมาไม้แห้งแท้อุ้ยเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าคุณหมอ โอ้คุณหมอวัดไข้พวกเจ้าเบิ้ง คน แง่เข้าที่จะแน่ไปอ่ะปีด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  ไปไหนแล้ว เอาฮะ ไข้ไหมดูสิมีไข้ไหม ฮะ มีไข้ไหมคะ คุณหมอ คุณหมอมีไข้ไหมคะ แม่มีไข้ไหมยายมีไข้ไหม มี <laughs> ยายมีไข้ โอ้ย ไปใช้ละไปใช้ไปใช้ ไปใช้ไปใช้ อันนี้ผู้ใดเฮ็ดอีหยังขันบ่นั่นบ่บ่ให้จับบ่ไม่เลยบ่ให้ถ่ายรูปเลยเด้น้องพลอย พี่ลิลินก็มาเล่นกับน้อง มีแต่น้องเฮ็ด <laughs> เป็นเป็นกรรมการ เป็นกรรมการให้น้อง มาเล่นกับน้องตั้งแต่เช้าเลยน้องยัง ฮะ เออเป็นยีฟันเอาน้องเอามาเล่น อย่างมาพี่หล่ามาพี่เร็วๆห่างมาพี่อย่างมาพี่ มาไหนลูก กินข้าวไหม กินข้าวเนาะยายป้อนเด้อยายป้อนไข่พะโล้เด้อ ยายต้มไข่พะโล้ โอ้ใครมาใครมาเบรกเส้นแรงเลย อืมแป้งอืมใครค่ะ
ใครจะเอา
แป้ง
ใครจะเอา
เปี้ยนโอ้เปี้ยนโอ้เปี้ยนมือนะเห็นไหม
ไปไปขี้เกียจดีกว่า
อืมนั่นแหละ ก็ได้ของคนพูดน่ะเปี้ยนหน่อยๆแน่ๆนี่ว้าย เอาไปห้องน้ำแอะว่าจะ <laughs> โอ้ยช้างช้างเป็นอะไรน่ะโอ้ยช้าง โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ดูดูช้าง โอ้ยพี่ช้างเป็นอะไรน่ะพี่ช้างพี่ช้างแก้ว อืมพี่ช้างแก้ว อืม อืมอืมอยู่นี่นะว่าสันบอกน้อง <laughs> น้องเพชรบอกให้น้องอยู่หันเด้อว่าสัน โอ้ฉีดยาให้น้องว้ายเจ้าเอิงโอ้ยหมอไหมเออวัดไข้เอออ่ะอ่ะ
เอาตรวจตรวจตรวจ
อ่ะ น้องเพชรผมยาวกว่า
ถือวัคซีนมากคือซื้อๆได้หรอ
น้องพลอย จ้า
ว่ามีผลยังเพื่อแม่ฉีดน้ำเกลือสิกับว่าจัก
วัคซีนไม่มี ไม่ที่สะทกสถานเลย